เฮ้ยพวกเราเบื่ออาหารเต็มทีแล้วอะต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ยโคตรเบื่ออาหารเลย เบื่ออาหารมาก
อะไร
อะไร
อะไรนั่น
วัด
ซุปแสนหวานมีเส้น
ใส่หอม
มีไข่
หวานร้อน
น่ากินสุด
เฮ้ย เฮ้ย
ๆเออนาย
น่ากินมาก
เออกินแล้วมา มาเดี๋ยวทำให้ ทำไงอะไรเนี่ย
กระดาษอะไรเนี่ย
วะเนี่ยที่ทำสูตรทำอาหารเหรอทำ นายจะใช้ไม่เป็น
ใช่
ใช้ไม่เป็นทำให้หน่อยดิ
ฉันจะก็ทำไม่ให้เป็นน่ะ
จะบอกทำไมนาย จะบอกนะเฮ้ยใส่น้ำลงไป
โคตร
เอาไข่เอาเห็ด
ดีเลย
เอาเห็ดเอาสาหร่ายแล้วเอาไก่ลงไปต้มแล้วให้มันเป็นน้ำเสร็จอะ
โอ้
บดบดบด ได้แป้งเอาแป้งมาใส่
โอ้ทำไมได้เก่งจังเลยอะ
เอาไข่ ใส่ใส่ใส่เอาน้ำร้ามาแล้วก็ทำให้มันเป็นเส้น
โอ้เส้นยาวดีนะ
แล้วก็รอรอรอ
อยู่แล้วอ่ะมันยาว
ขี้เกียจรอแล้วอยากกินแล้วนะแล้วก็ใส่
นายไม่ได้เก่งแค่ปรุงยานี่หว่า
เสร็จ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 
เสร็จบ้าบอกจะเสร็จ
เสร็จหลายรอบยังไม่จะเสร็จเลยนะ
ปิดปากซะ
เสร็จแล้วพวกนาย
น่ากินจังเลย
ฝีมือนายอร่อยจังเลยนะ เออเอากระดาษมานี่นายเอามาจากไหนเหรอ ก็อยากรู้เหมือนกันว่า ตอนนั้นฉันอยู่ที่หมู่บ้าน
ผมนายอย่าแซงคิวดิ
ผม
นายอย่าแซงคิว
นี่ อะไร
เฮ้ย นายไปทางนั้นไป
เก็บไว้ก่อนก็แล้วกันอันนี้พี่แก๊ก
คิวใหม่ดิ
เรื่องเป็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ยงั้นเราไปหมู่บ้านกันดีไหม
เย้
โอเค สีเขียวนายไปตรงนั้นสีเหลืองนายไปตรงนั้น
รับทราบ
สีแดงนายไปตรงนั้น ยืดเส้นยืดใจยืดดึงเตรียมตัวไป เฮ้ยคุณรู้พอจะรู้จักคนที่ใช้กระดาษนี้ไหมคุณรู้จักคนที่ใช้กระดาษนี้ไหม คุณรู้จักไหมคุณรู้จักไหมคุณรู้จักไหม
ก็มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ่อ
ต้องเข้าไปจริงดิเพื่อน
เราควรเข้าไปดีไหม
ใช่ทำไงทำไง
โอ้
โอ้
มีอะไรเหรอ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอเข้าใจกระดาษแบบนี้ไหมโอ้นั่นวิธีทำอาหารของฉันเอง เชิญเข้ามาก่อนก็แล้วกันค่อยคุยกันทีหลัง
เฮ้ยเราเข้าไปได้ เย้
เย้อย่าเพิ่งดีใจไปเข้าไปกัน
มีอาหารเยอะแยะเลย
น่ากินจังเลย หยุดก่อนไม่ดี
งั้นผมขอโทษครับ ขอโทษครับ
โอเค ดังนั้น นี่ไงสีเหลือง
อะไรเหรอครับ
นายดูนี่ สมุดทำอาหาร เฮ้ยเฮ้ยอยากได้
อยากได้
ทำไงดี
อยากได้บ้าง
ผมขอนะครับ เออไม่ นายต้องทำสูตรเหล่านี้ก่อน ถึงจะได้สมุดนะ
เออฉันน่าจะทำได้นะ ฉันน่าจะทำได้
ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้ อ้าวอะไรวะ
ล็อกล็อก
เฮ้ย
ต้องทำเท่านั้น
แล้วจะทำยังไงอะทีเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
ฉันมีไม่เล่านะ
เราก็มี
ไม่เล่าฉันไม่ได้หน้าเงินขนาดนั้น ต้องทำเท่านั้น
โถเว้ย
ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เตรียมตัวแล้ว
นี่
เดี๋ยวช่วย
เฮ้ยนี่เลย
เอ้ยอยากใช้ความรุนแรงนะใช่ไหมมา
กูหมอ
นี่
แล้วว่าจะสู้ฆ่าคนได้กันเหรอไม่
นี่
สู้ได้อยู่แล้วล่ะ
น่าอร่อยจังเลย
จะทำอะไร
นี่ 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 นี่
เอาไปทำอะไร
เอื้อ
เอาแค่
เป็นไงล่ะ
เกือบได้ เออไหนลูกไหวไหมเพื่อน
โอ้ย
เออโอ้ยมึนหัวเลย
ต้องทำอาหารจริงแล้วแหละ
ใช่เพื่อนเราต้องทำแล้ว
อย่างน้อยฉันก็มีแป้ง
อืม
เอาเลยพวกเรา รอกูด้วยดิ
ลุยเลย
เย้
โอเคเสร็จแล้วใส่แป้งเดี๋ยวพร้อม
วิธีทำมันทำอย่างนี้
ใช่เหรอเพื่อน
แน่ๆนะว่ามันทำได้
แพนเค้กได้นี่
เฮ้ย ทำได้จริงเหรอ
เยี่ยมไปเลย
เออ
แล้วก็ทำอย่างนี้นะเพื่อน
ไปกันเลย นี่ตัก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 แล้ว
นี่นี่นี่ เอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นายใส่น้ำเยอะเกินไปอะไม่ได้เลย
ได้ได้ได้
นายใส่น้ำน้อยเกินไป
เอ้ยไปทำมาใหม่อีกแล้ว
นี่
ถ้าใส่ประมาณนี้น่าจะพอมั้งไหนลองใส่ดิ
นี่อ่ะกูก็พอดีเหมือนกันอ่ะ ถ้าเอาน้ำตาลมาเผามันจะกลายเป็นน้ำเชื่อม โอ้ลิ
พวกเราทำเสร็จแล้ว
โอเค โอเค
ผมไปส่งอาจารย์
เลยโอเค
เย้ ไปกันเลย
ได้กินแล้วสักทีเอ้ย
อย่า
ต้องไปเอาให้อาจารย์
เออ
แล้วถ้าเราได้
ใช่ใช่ใช่
ค่อยไปทำกินที่บ้านนะ โรตั้งนานแล้วนี่ครับอาจารย์
เราจะรอดไหมวะ เอ้ยเราจะรอด
เอาเมล็ด
ใช่ไม่ผิดแน่ๆใช่แน่ๆมันคือเมล็ดมะเขือเทศปลดล็อก
เมล็ดมะเขือเทศคืออะไร
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ โอเคไปกันเลย
ช่วยกันปลูกแล้วคุณนาย
ได้แล้ว
ได้
ต่อไปทำยังไงต่อทุบซะเลย
ก็ทุบมาหมดเลยเพื่อ
หวังว่าเรา
ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันต้มให้เลย
ทำเป็นซุปหมดเลย
ต้มต้ม
อู้หู
น้ำ
ขอบคุณ
นะ นี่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 
โอ้ทำไมทำเร็วจังเลยอ่ะ
โอเค
ใช้ก็ได้นะมันใช้เหล็กสามารถ
ทำยาก
ได้แล้ว
ได้แล้วซุป ของฉันจะเป็น
ฟูรอรอ
นมเผา
เสร็จแล้ว
จะได้ชีสโอเคชีสใกล้ๆนายเลือกเอาเองว่านายจะเอาเป็นหน้าอะไรฉันหน้า
ทำได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ฉันหน้าฉันหน้ามะเขือเทศฉันหน้าเห็ดฉันชนะหน้านี้ทั้งหมด
มันกินได้จริงเหรอ
เอาไปเผาไปเลย
ฉันเผาแล้วอะ
บอดเหรอหรือมันชื่อว่าบีทรูท
จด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 เราได้พิซซ่าแล้ว
บีทรูท
หอมน่ากินจังเลยจ้าเราต้องเอาไปส่งอาจารย์
เราน่าจะทำได้นะเพื่อน
อาจารย์
เย้
เก็บเลยปลดล็อก
ฮู้
โอเคเอาน้ำ
คือทำหน่อยนายจะไม่ทำหน้าอื่นเลยเหรอเฮ้ยรอดมาได้ไงวะ
คืออะไรนะ
แต่อย่างน้อยก็ดีละ
เย้ไปกันเลยต่อไป
โอเค
หุย
ว่าแต่อันนี้คือพิซซ่าอาจารย์ขอชิมหน่อย
หวังว่าอาจารย์น่าจะรอดนะ
โอเคเราได้น้ำมันมาแล้ว
เอาใส่นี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 ่โอเคได้แล้วขอบคุณนะ
แล้วถ้าทอดไก่
ขอบใจเราจะทอดให้เลย
งั้นทอดลงไปสักตัวเลยก็แล้วกัน
แล้วก็ใส่
ได้ระวังไหม้นะ
โดนัทยังมี
มันคงไม่ไหม้หรอกแม่น่ะทอดเสร็จไฟได้แล้ว
ไฟได้แล้ว
นี่นี่นี่
จดอาหารสักนิดนึง
นี่นี่สับสับสับ นี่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 เราต่อไปก็ใส่อย่างงี้ใส่ตรงนี้เพื่อเอาตรงนี้มา
ดีนะที่ฉัน
แล้วก็เอา
เก็บมะเขือเทศ
โอเคฉันได้แฮมเบอร์เกอร์แล้วฉันได้เฟรนช์ฟรายแล้ว
มันต้อง
เย้
เก็บมะเขือเทศหรือเปล่า
ชิบหายแล้วโอ้ชิบหาย
ทำไงดี
เอ้ยไฟมาจากไหนวะแต่ว่านะโดนัทกูเหลือแค่เดียวสวยแล้ว
ฉันว่านายซ่อนๆไปเถอะ
เอาไงดีล่ะทีนี้
น่า จะได้เหรอ
คิดซะว่าเป็นโดนัทช็อกโกแลตก็แล้วกัน
ได้เหรอ
สักขนาดเนี้ยเอาซ่อนไว้ก็แล้วกัน
นายคิดว่านายจะเหลี่ยมเขาได้ไหมอ่ะ
ทำไมนายไม่ทำใหม่ไปเลย
ไม่
ไม่ทันแล้ว
ได้แล้วมาสมุด โอเคเอาสมุดดังโป๊ไว้ไม่ใช่
อะอะไรนะครับ
สมุดหนังอะไร
อันนี้อะไรเนี่ยมันรสช็อกโกแลตรสเข้มข้นครับทำไมใช่ไหม เมื่อกี้สมุดหนังอะไรนะสมุดทำอาหารอะไม่ได้
เอ่อ
ไปซะ
ผมไม่ออก
จากบ้านกู
ได้โปรดเถอะนะ
แค่ทำแค่เดียวนะคะ
ได้โปรดได้โปรดขอร้อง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 
โอ้ย
อ่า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 
แล้วไปนอน
โอ้ยทำมาแทบตายสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีโอ้ยโคตรหิวเลย
ใช่หิวมาก
ไม่
เออ
ไม่มีอารมณ์
โอ้ย
เออ
เฮ้ย โอ้ยพวกนั้นมันไปยังไม่ไปอีกเหรอ ไม่ได้สิ แต่มันก็ทำหนักนะ งั้นก็ได้ ก็ดีโอเค พวกนาย
เอาได้ตื่นเหรอ อะไรเนี่ย
สมุดแผนที่เหรอ
แผนที่เหรอ
What the
แผนที่ไงเราโอเค เจ้า ฉันจะเปลี่ยนไปเป็น กระดาษสามัญ
ท่านอาจารย์เนี่ย
แล้วกระดาษ
ต่อรองได้เก่งมากเลยนะครับ
ครับ เจ้าจะเดินไปที่หมู่บ้าน
อะไรอะ
แล้วก็หาวัตถุดิบที่เจ้าจะได้สมุดทำอาหาร
ได้เหรอ
เออเราต้องทำเองใช่ไหม
มันทำได้เหรอ
โอเคเราได้วัตถุดิบแล้ว
โอเค
โอเค
พร้อม
โอเคฉันมีมาไปขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณนะ ไปกันเลย เดินทางไป
เย้
เออ
โอเคไปเลย
โอ้เออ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 อะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมจ่ายให้ไม่รอด
แสนเบเรีย
ขอบคุณครับ
ไปกัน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  เร็ว
วิ่
มาถึงแล้ว
ที่ฝรั่งเศส
เออ เอา
วันดี
เฮ็ดอีหยังอะ
เฮ็ด
เอามึงเฮ็ดหยังอยู่เอาอีหยังอะ
เออ
ผู้ใดมา
ดี
พอจะมีวัตถุดิบของพวกนี้ไหม
เออสวัสดี
โอเค
เขาเห็นแต่อยู่เด้นี่
เท่ากับผมมีอยู่
เออซอยไปเก็บของ
หวัดดีเด้อ ตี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 
นายทำสิ่งพวกนี้ได้ไหม
แบบนี้ไหม ก็มีนะแต่ต้อง นี่คือเมล็ดข้าว
เออ
ไปเกี่ยวข้าวไป
ขอบคุณครับ เออ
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 โอ้ สวัสดี
สวัสดีครับ คือ
พอจะทำได้
พวกฝรั่งเศสพร้อมที่จะทำให้กู มาวิธีเหล่านี้
ไอ้ยพวกนายทำตรงนั้นนะใส่ตรงนี้อ่าฮะนายใส่ตรงนั้นนะอย่าลืม อย่าลืมใส่แป้งตรงนี้นะอย่าลืมนะ โอเค เขาเฮ็ดได้แล้ว ต่อไปก็ใส่ตรงนี้ เอานี่มาเฮ็ดเด้อ จำได้เด้อ
จำไว้เด้อบักหล่า
ทำยังไง
บักหล่า นี่ ทำเสร็จแล้ว
ชึบชับ ชึบชับ โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็เอามาทำเป็นเส้น
เลยวะเนี่ย
เราจะเอาไปทำอะไร ก็เอาไปเสิร์ฟดิ นายจำได้ไหมเนี่ย นายใส่ตรงนี้นะ พอนายใส่ตรงนี้
นี่ และนี่ก็ได้เป็น นี่
เออ นี่ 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 ผมพอทำเป็นแล้วนะครับ
นี่ก็คือวิธีทำ
เฮ็ดเสร็จแล้ว
อู้
ผัด ผัด
อู้
ผัด
อ๋อ มันทำอย่างนี้เหรอเนี่ย อู้
นี่ นี่เสร็จแล้ว
อ๋อ มันทำอย่างนี้นี่เอง
ได้แล้ว
นายเอาไปเสิร์ฟต่อนะ ไอ้ซุปเนี่ย โอเค
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย โอเค ทำต่อ
ที่เหลือเอาไปเสิร์ฟไหม
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันเด้อ เออ เราไปเลย
วิ่ง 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 วิ่ง
โอ
เค เรามาถึงแล้ว
โอ้โห มาถึงพอดีเลย
เอาไปให้
เย้
ขายม้าก่อน
ว้า
เราได้แล้ว
ใส่ตรงนี้ได้แล้ว
เดี๋ยวฉันจะทอดนะ
ฉันทำเสร็จแล้วอะ
ก็แค่
ตอกไข่ง่ายๆ เออ สับ
ใส่ซอส นั่นมันคือซอสอะไร
สนุกเป็นบ้า
ทำซูชิแล้ว
ใส่ลงไป ใกล้จะทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เลย
โอ้
เราทำเสร็จแล้ว
เย้ โอ้ น่ากิน
อย่าเพิ่งกิน
โอ้โห
นอนได้เลย นอนมา 5 นาทีแล้ว
จะรอดไหมนะ
รอดไหมนะ ขอชิมหน่อย ผ่าน
ฮะ
ฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
เย้
เป็นกำลังใจด้วย อันนี้น่าจะผ่านนะ
ทำไมอาจารย์กินเร็วจังเลยครับ
โอ้ โคตรสุดยอดไปเลย
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
โอ้ อะไรจะเก่งขนาดนี้วะเนี่ย
ผ่าน ผ่าน ก็ผ่าน ได้แล้ว
เย้
ได้แล้ว เราจะมีอาหารที่ไม่จำกัดแล้วเว้ย
จะได้แล้ว ได้ศูนย์อาหารแล้ว เย้ เย้ เปิดไป
เราโดนบิดคืนเหรอวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
สิ่งที่เจ้าพวกทำมา คือสมุดที่เจ้าจดยังไงล่ะ
ฮะ ไอเนี่ยนะ
เรื่องนี้
อย่าบอกนะว่ามันคือคัมภีร์มังกร
เราไม่โดน
พวกนาย
มา
คนให้เข้ากันนะ
โอเค เดี๋ยวฉันหา
เดี๋ยวฉันเก็บของให้
โอ้ใส่อย่างนี้น่าจำไว้
มันจะ เอาใส่
เฮ้ยผัดลงไป
เอาใส่ตรงนี้
ใช่ ใช่ สมุดเล่มนี้สีกออก
นาย
เราก็จะได้
ทำไมอ่ะ
อู้
อาจารย์แดงจะวิ่งมาหานายนะ
ขอถาม
ทำเพื่ออะไร
นะครับ คือ
ทำ
คุณกินทั้งหมดเพื่อจะให้
ทำเพื่ออะไร
นะ คุณกินเพื่ออะไร
ไอซ์
นายคน